นิ่งไว้ รู้ยังตอนนี้มีร้านรับฟาร์มเงิน Driving Empire ที่โคตรจะถูก คือร้าน FILIX SH โดย rate รับฟาร์มเงินจะอยู่ที่ 1 ล้านต่อ 10 บาทเท่านั้นเอง โคตรถูก และยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้ม 10M ขึ้นไปแถม 2M 15M ขึ้นไปแถม 3M และ 20M ขึ้นไปแถม 5M ใครสนใจสามารถทักไปที่เฟซนี้ได้เลยครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ มาผม Driving Empire ครับวันนี้เราจะมารีวิวรถคันหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในปกนะครับก็คือ Audi R8 นะครับผม GT นะครับเป็นตัว coupe ด้วยนะครับผมซึ่งวิธีการรับมันเนี่ยนะครับผมมันจะไม่สามารถซื้อได้โดยปกตินะครับผมโดยวิธีที่เราซื้อได้เนี่ยนะครับผมต้องมากดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดซื้อทั้งหมดเลยนะครับผม3คันนะครับประมาณนี้นะครับผมก็เงินที่ใช้เนี่ยก็น่าจะ 200,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับผมเราก็จะได้มาอย่างนี้แล้วมา claim reward กันเลยดีกว่านะครับผมมาระหว่างเคลมนะครับผมนี่ระหว่างดูก็มาจุดพลุกันเลยว่าผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมใครกด Subscribe เอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ครับแล้วเราจะกดไปพร้อมกันภายใน3 2 1 กดครับผมเรียบร้อยครับโอ้โห โคตรเท่ดูดิมันแบบชุดแต่งแบบเหมือนเพิ่มขึ้นมา aerodynamic อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม skip ได้ไปเลยกดได้ไปเลยนะครับทุกคนนี่โอ้โห อันนี้ผมเพิ่งแบบเคยมาเห็นแบบไอ้นี่นะแบบของจริงที่แบบเห็นในเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ของจริงงั้นแต่ว่าเพิ่งเห็นของจริงที่อยู่ใน Driving Empire อะไรอย่างเงี้ยเรามาจอดอย่างนี้แล้วเรามาดูไหมเฮ้ยไม่เดี๋ยวผมว่าผมเอาไปจอดในนู้นดีกว่าว่ะ ตรงนี้รู้สึกแสงมันไม่มีมิติอะทุกคนตรงไหนแสงมันมีมิติบ้างวะที่แบบสวยๆโอ้โหแต่การเลี้ยวคือโคตรกระหลัวโป๊เลยอะ ตรงนี้แล้วกันโอ้โหเสียงโคตรลั่นโคตรลั่นทุกคนโอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับอะ เฮ้ย อะไรเนี่ยไม่ได้จะแต่งเฮ้ยดูตรงนี้ได้ไหมอะได้ไหมทุกคนตรงนี้ถอดจิตไม่ได้ว่ะทุกคนโอ้โหจะจบแล้วกด back ไปก่อนแล้วกันนะโอเคสงสัยต้องมาดูข้างนอกนี่แหละทุกคนไม่งั้นมัน bug นะครับผมเรื่องเยอะจริงๆเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่านะครับผมนี่โอ้โห นี่คือเครื่องยนต์ V8 นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิ V10 นะครับเป็นเครื่องตัวเดียวกับไอ้รุ่นปกติเลยนะขนาดเนี่ย 5.2 ลิตรนะครับผมซึ่งเป็นเครื่องที่น่าจะกินน้ำมันหนักพอสมควรนะครับผม โอ้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะครับผมโอ้โหโอเคตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนครับผมได้รับการตกแต่งภายนอกแบบอย่างชัดเจนเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เพิ่มมาจากตัวเดิมเนี่ยมันจะเรียบๆนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของสปอยเลอร์มานะครับผมโดยที่ไม่ใหญ่มากจริงๆผมชอบนะสปอยเลอร์ที่แบบมันไม่ใหญ่มากจนเกินไปนี่ครับผม V10 FSI นะครับผมนี่คือประเภทของเครื่องของเขานะครับผมตัวนี้ไม่มีไฮบริดนะครับผมแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นที่วางของนะครับผมที่เก็บของนะฮะโอเคไฟหน้าก็เหมือนจะมี LED วิ่งรอบด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เหมือนเป็น LED วิ่งรอบดวงไฟนะครับโอเคเบรกนะครับผมลายอย่างนี้แน่นอนน่าจะเป็นคาร์บอนเซรามิกนะครับผมโอ้โหใหญ่มากซึ่งตัวนี้นะผม รวมๆน้ำหนักอาจจะลดลงจากตัวปกติถึง 100 กิโลกรัมนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับผม 100 กิโลนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะครับผมเกียร์ไม่ได้เป็นเกียร์ manual นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยก็เหมือนปกติเลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็เบาะเนี่ยโอ้โหเบาะเป็น bucket seat แบบ full bucket seat เลยนะครับผมทุกคนแบบนี้คือปรับเอนไม่ได้ด้วยทุกคนเบาะอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ว่าตรงนี้เขียนว่า R8 GT นะครับผมอย่างชัดเจนเลยทีเดียวเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าค่าแต่งเราเดี๋ยวจะพอหรือเปล่าเพราะผมมีแค่2 ล้านกว่านะครับผมค่าแต่งอาจจะแพงหรือเปล่านะแต่ว่าค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยนะคันนี้เฟี้ยวมากๆเลยท่อเนี่ยออก2ท่อนะครับ0ถึง100นะครับผมวิ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3.6 วินาทีนะครับผมแล้วก็ทำความเร็วสูงสุดเนี่ยประมาณ320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอเคเรามาแต่งกันดีกว่าของแท้ละก็เกมนี้มีกอร์ดอนโมเล่ด้วยวะน่าจะมีนะผมT50 นะครับที่มีคนไทยเป็นเจ้าของนะครับผมโหโคตรเท่เอ้ยค่าแต่งได้อยู่ค่าแต่งชิวๆทุกคนแนะนำนะคันนี้นะครับเป็นรถที่ไม่ได้แพงมากแล้วก็โคตรเฟี้ยวอ่ะ จริงๆสีขาวเนี่ยก็เป็นสีที่แบบชูโรงของ R8 เหมือนกันนะทุกคน นึกถึง R8 ต้องนึกถึงสีขาวดำอะไรเงี้ยคือผมว่าผมจะเอาเป็นสีนี้แหละเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงแล้ว ยางโอเคใส่ไปแล้วนะครับมึนโอเคค่าแต่งเนี่ยหลักพันหลักหมื่นเองนะไม่มีแบบว่าข้ามไปหลักแสนนะครับ suspension นะครับผมโอ้โหผมอยากลองเตี้ยเตี้ยอีกเตี้ยไปอีก <laughs> ดูสเปคนะครับ handling 56 นะครับผมอันนี้เนี่ยทำมาเพื่อ track focus นะครับผมเอาไว้วิ่งบนสนามเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เป็น all wheel drive มาอยู่แล้ว แล้วก็ข้อสำคัญเลยนะครับผมคันนี้ในชีวิตจริงมัน limited มากนะครับผมซึ่งผลิตมาเนี่ย333 คันทั่วโลกนะครับผมโอ้โหยอดถือว่าผลิตน้อยมากเลยนะ330 กว่าคันทั่วโลกโอ้โหอัตราเร่งเนี่ยดีขึ้นเยอะนะครับผมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับโอเคมี Audi TT RS อยู่ตรงนี้ด้วยว่ะทุกคนเฮ้ยจะมาสู้กับ R8 ของข้าอย่างนั้นเลยเบิ้ลใส่โอ้โหนี่เสียงเบิ้ลนะครับเสียงเบิ้ล โอ้โหเสียงโอ้โห backfire เนี่ยโหดพอสมควรเลยนะครับผมโอเค เราไปกันดีกว่านะครับผมไปขับเล่นกันดีกว่านี่คือการแต่งเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยมี Samsung Galaxy นะผม S25 Ultra มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเกมนี้ด้วยนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผมเป็นโทรศัพท์ที่โคตรอยากได้เลยตอนนี้แต่ว่าราคามันเนี่ยตอนนี้คือครึ่งแสนได้เลยนะครับวันนี้ก็มาอ่านข้อมูลกันได้นะครับผมใครที่สนใจจะซื้อนะครับเดี๋ยวก็เปิดขายแล้วแหละในไทยนะครับโอเคมาเรามาลองด่านนี้กันเลยดีกว่าผมด่าน S25 Ultra ผม Ultra Arcade นะครับ <laughs> ล้อเนี่ยขนาด 19 นิ้วนะครับผมล้อไม่ได้แบบว่าใหญ่ใหญ่ขนาดนั้นนะครับผม 19 นิ้วก็คือ ก็รถซุปเปอร์คาร์ทั่วไปแหละนะครับผม ปึ๊บตรงนี้เลี้ยวได้แบบชิวๆดูซิว่าเราจะทำเวลาได้กี่วินะครับผมกับ R8 คันนี้ครับผมแต่ว่าเสียง V10 5.2 ลิตรเนี่ยคือคำรามได้โหดมากเลยนะครับผมโอเคนี่ไปอย่างนี้ครับด่านนี้เล่นง่ายครับซึ่ง ทางเลี้ยวมันน้อยนะครับผมแล้วก็เลี้ยวแบบเลี้ยวง่ายอ่ะ ไม่ได้แบบเลี้ยวยากนะครับผมก็วิ่ง3 lap นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับผมปึ๊บอ๋อเลี้ยวอย่างนี้ ไปเลยนี่ lap แรกผ่านไปนะครับผม lap 2 lap 3ค่อยๆผ่านไป เนี่ยโค้งเนี้ยก็จะแหกกันบ่อยนะครับผมโค้งแรกอะที่เหลือก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วทุกคนอันนี้แบบ ผมเล่นมาแล้วก็แอบกระซิบนะครับผมว่าไอ้ด่านเนี่ยมันได้เงินเยอะมากทุกคนถ้าแบบไปปั๊มอะไรเงี้ยมันได้นะถ้าใครร้อนเงินในเกมนี้อยู่อะไปปั๊มได้เลยนะด่านเนี้ยชิวๆเลยอะเฟี้ยวเลยแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวได้เงินเป็นแสน2รอบแสนนะคิดดูดิเพราะว่าที่1มันได้ 50,000 กว่าเลยครับผมในเวลาแค่ประมาณ 70-80 วิได้80 กว่าวินะครับผมน่าจะ80 กว่าวินะครับอันนี้แต่ไม่รู้ว่าใช้ R8 คันนี้มันจะได้เวลากี่วินะครับผม <laughs> แต่ว่าถ้าแบบใช้คันแรงๆนั่นแหละไปปั๊มได้เลย ฮิฮิ โอเคปึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้เข้าสู่เส้นชัยในด่านในแลบที่3นะครับผมปึ๊บเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าอุ้ยโหตรงนี้เห็นแล้วเห็นแล้วสีเหลืองสีเหลืองคือเส้นชัยโอ้100วิทุกคนโอ้น่าจะ98เฮ้ยนี่ไงกอร์ดอนเมอร์เล่เราลองไปดูเดี๋ยวเหมือนปลาไหลเมอร์เล่ปลาอันนี้เป็นกอร์ดอนเมอร์เล่อ่านมันอ่านว่าเมอร์เลอร์กอร์ดอนมูลี่กอร์ดอนเมอร์เล่เมอร์เล่อันไหนแบบพอๆวะกอร์ดอนเมอร์เล่ปะ <laughs> ใช่ไหมวะแต่ว่าผมอยากรีวิวมากเลยติดที่ว่าขอดูราคาก่อนนี่ไงทุกคน T50 นะครับผมที่มีคนไทยเป็นเจ้าของครับผมสีขาวโหอย่างนี้เลยอะแต่ว่าเป็นขาวแบบสว่างกว่านี้นะครับแล้วก็มันจะมีพัดลมเนี่ยดูดอากาศตรงนี้มันสร้างแรงกดมหาศาลได้มากอะทำให้รถเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยมเลยอันนี้ผมดูรีวิวมานะผมที่ช่อง Street Dog นะครับผมเร็วยันเงาแล้วก็ช่องเบียร์ใบหยกนะครับผมพี่เบียร์ใบหยกของเรานั่นเองก็ได้ทำการรีวิวคันนี้ของพี่อัดที่ญี่ปุ่นอ่ะไว้เป็นที่เรียบร้อยนะผมโหดูก้านปัดน้ำฝนทุกคนโคตรเฟี้ยวแล้วก็คันนี้เนี่ยราคา 2.9 ล้านนะครับผมโอ้โหถ้าเข้าไทยนะครับราคาคันนี้ในชีวิตจริงน่าจะแบบประมาณ 200-300 ล้านได้เลยนะครับอันนี้จริงๆนะครับแล้วก็คันนี้ DNA เนี่ยมันมาจากแบบ F1 เยอะเหมือนกันนะหมายถึง McLaren F1 อ่ะซึ่งดูที่มี3ที่นั่งอย่างเงี้ยมันเป็นรถที่ไม่กี่คันที่แบบมี3ที่นั่งนะครับคือที่นั่งคนขับเนี่ยอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยแล้วคันนี้เป็นเกียร์ manual ด้วยนะครับผม <laughs> เป็นเกียร์ manual ดูสังเกตมีแป้นคลัตช์อยู่นะครับผมโหยอยากรีวิวจัดแต่ไม่มีตังค์นะครับเปิดแล้วเปิดได้แบบอย่างเงี้ยโคตรเฟี้ยวเลยของจริงก็จะเปิดแบบกดรีโมทเปิดได้อย่างเงี้ยแบบกดเปิดได้อย่างเงี้ยพร้อมกันทุกบานอย่างงี้เลยอ่ะเป๊ะเลยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวคันเนี้ยตอนแรกก็มองว่าแปลกๆแต่พอมองไปมาก็เฟี้ยวนะขอดูอีกตัวหนึ่งดิว่าเป็นไงปึ๊บ โหคันนี้คือมันจะดูแบบโหดขึ้นนะดูแบบ track มากขึ้นนะจากที่คันเดิมมันแบบโหดอยู่แล้วอ่ะอันนี้คือโหดกว่าพอเรากลับไป R8 ของเรานะครับผมนี่โหจอดอยู่หล่อๆหล่อๆจัดอ่ะเดี๋ยวเราลองด่าน drag กับด่านไฮเวย์ให้ดูอีกสัก2ด่านแล้วกันนะครับผมว่าเวลามันจะได้สักประมาณเท่าไหร่นะครับผมนี่ด่าน drag ด่าน drag โอ้โหมี 720S ผ่านไปนะครับโอเค let's go 2 1 let's go โอ้โหไอตัวในนั้นอ่ะผมยังใส่เสื้อสีแดงอยู่เลยอ่ะทุกคน ซึ่งเป็นเสื้อที่แบบเฟี้ยวมากครับผมใครที่อยากหาซื้อก็ลิงก์ด้านล่างนะครับผม <laughs> กี่วิวะ 6.5 วินาทีนะครับผมโอเคไฮเวย์ต่อเลยนะครับผมด่านนี้นี่โอเคมาแล้วนะครับผมปึ๊บโอเคคันนี้ผมใช้อะไรวะ Hennessy Venom F5 เหรอ น่าจะเป็นตัวโรเตอร์ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดโอ้โหพุ่งไปนู่นแล้ว ผมว่าจะซื้อ F5 มาว่ะทุกคนซื้อแบบตัวธรรมดาซื้อมาเก็บไว้อะทุกคนว่าไงเพราะว่า มันเป็นรถที่ดีเหมือนกันนะ <laughs> F5 อะตัวธรรมดาเลยนะครับผมโอเคต่อมานะครับเรามา โฟกัสที่การแข่งกันเลยดีกว่านะครับผมก็ top speed นะครับผม400 กว่านะครับคันนี้ที่ทำได้เลยนะครับผม แล้วก็ speed มันเนี่ยเดิมๆนะครับประมาณ380 กว่าแบบไม่กด boost นะครับผมโอเคแล้วก็ พุ่งไปที่กิวิไฮเวย์ปุ๊บเรียบร้อย33 วินาทีนะครับผมกับ R8 GT Coupe คันนี้นะครับโหเฟี้ยวนะทุกคนแล้วก็ที่เราซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยเราก็ยังเอามารีวิวต่อได้นะครับผม พวก Audi เมื่อกี้นะครับผมดูซิว่าเรามีอะไรบ้างนะครับผม Audi นี่ R8 Spider คันนี้เรารีวิวแล้วนะครับผมคันนี้ก็ที่รีวิวในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ RS6 Avant อันนี้ก็รีวิวแล้ว RS7 Sportback อันนี้ก็รีวิวแล้วนะครับผม RS4 ยังไม่ได้รีวิวเพราะเพิ่งซื้อมาแล้วก็ Q3 ก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับผมดู Q3 หน่อยดิโห Q3 พูดทำไมโลโก้มันใหญ่จังวะ <laughs> โลโก้รุ่นน่ะชื่อรุ่นน่ะดูดิโคตรใหญ่อะโอเคก็ประมาณนี้นะผม Q3 นะฮะนี่คือ R8 Spider นี่กด U เปิดประทุนไป สวยนะ R8 Spider ในโฉมเนี่ยคือโคตรเฟี้ยวเลยโอเคเราเรียก R8 ของเรากลับมาดีกว่าเฟี้ยวกว่าเยอะปึ๊บนี่โหถึงจะเก่าแต่ว่าโคตรเก่าบอกเลยนะครับคันนี้นะฮะ <laughs> โอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยพี่ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me.